สวัสดีครับ วันนี้นะครับจะมาแนะนำในส่วนของการ Download ใบ Certificate ผ่านเว็บไซต์ เอช อาร์ TEAMWORK ดอท คอม นะครับสำหรับท่านที่ได้เข้าอบรมในห้องเรียนออนไลน์ของเว็บไซต์ เอช อาร์ TEAMWORK ดอท คอม แล้วนะครับ ท่านก็จะได้รับใบ Certificate นะครับหลังการอบรมที่ท่านผ่านการอบรมแล้วเรียนครบหลักสูตรแล้วนะครับ โดยมีวิธีการ Download นะครับ ก่อนอื่นนะครับให้ท่านเข้าไปที่ เว็บไซต์ของ เอช อาร์ TEAMWORK ดอท คอม ครับ พิมพ์ ยู อาร์ แอล นะครับ เอช อาร์ TEAMWORK ดอท คอม นะครับ จากนั้นนะครับ ระบบจะพาเข้ามาสู่เว็บไซต์ของเรานะครับ หลังจากนั้นให้ท่านคลิกที่เมนูด้านบนนะครับ คลิกที่ Online Service นะครับ drop down ด้านล่างนะครับ คลิกที่ห้องเรียนออนไลน์ครับ เมื่อเข้าไปที่ห้องเรียนออนไลน์แล้วนะครับ ท่านก็จะได้ เห็นหลักสูตรของเราว่ามีหลักสูตรอะไรบ้าง หลังจากนั้นนะครับ ในข้อความด้านบนนะครับ จะระบุว่าเมื่อเรียนเสร็จแล้วท่านจะได้รับใบ Certificate ในนี้จะระบุวิธีการ Download ใบ Certificate ไว้นะครับ ท่านสามารถคลิกเข้าไปดูได้นะครับ จะระบุชัดเจนว่าท่านต้องทำอย่างไรนะครับ แต่ตอนนี้นะครับเรามาทำพร้อมกันก่อนนะครับ เริ่มต้นที่ Login นะครับ ให้ท่านคลิกเมนู Login ที่ด้านบนนะครับ หลังจากนั้นให้ใส่รหัส username password นะครับ ในรหัสเดียวกับที่ท่านได้ สมัครเรียนออนไลน์ไว้นะครับ เมื่อใส่เรียบร้อยแล้วนะครับ ให้คลิก Login Login successful นะครับ ก็จะ redirect ไปที่ ประวัติของท่านนะครับ ให้ท่านเข้าไปที่เมนูด้านบนนะครับ เว็บไซต์จะพาท่านไปสู่หน้าประวัติส่วนตัวของท่านนะครับ ซึ่งตอนนี้ให้ท่านเลือกที่แท็บนะครับ Certificate นะครับ ซึ่งจะเป็นแท็บที่แสดง ใบผ่านการอบรมของท่านนะครับ เมื่อท่านคลิกไปแล้วนะครับ ก็จะเห็น นะครับใบ Certificate นะครับ โดยเลื่อนมาที่ด้านล่างนะครับ ท่านสามารถเข้าไปดูใบผ่านการอบรมของท่านได้นะครับ และก็สามารถ Download นะครับ คลิก Download ได้นะครับ แล้วก็ปริ้นออกมาได้นะครับ ก็จะมีใบเซอร์ของท่านออกมานะครับ ท่านสามารถทำการปริ้น ออกมาเพื่อใช้ในการอ้างอิงประวัติของท่านได้นะครับ ขอบคุณมากครับ